ออกมากระติกน้ำบังนะ
อ่าไม่เป็นไรพี่แจง กินส้มไหมพี่แจง
เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บงานวันสุดท้ายนะคะ บ้านน็อคดาวน์ยกสูงที่ศรีราชาค่ะ พอสมควรค่ะหลังนี้เพราะว่าช่วงล่างเป็นคอนกรีตค่ะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นงานที่สูงด้วยค่ะ สนใจรายละเอียดถามได้นะคะ อ่าใช่ค่ะอ่าหลังนี้นะคะจะเอ่อรากฐานทำให้หมดเลยค่ะแต่ว่าไม่รวมเสาเข็มอย่างเดียวค่ะ หลังนี้ก็จะมีระบบสุขาภิบาลของตัวบ้านนะคะระบบน้ำระบบไฟ อ่าทางเจ้าของที่อะค่ะเตรียม น้ำกับไฟไว้ให้ในที่อย่างเดียวพอค่ะ แล้วก็ทางตัวบ้านนะคะจะทิ้ง ไฟอะค่ะ ไฟทิ้งสายจากตัวบ้านให้สักห้าเมตรนะคะแล้วก็น้ำประปาห้าเมตรเหมือนกันค่ะ ลูกลูกค้าสามารถมาจ้ำต่อเข้าบ้านได้เลยค่ะ ถ้าอยากเข้าไปดูข้างในบอกได้นะคะเดี๋ยวพาไปค่ะ วันนี้เก็บงานวันสุดท้ายแล้วค่ะ มีนัดส่งบ้านวันเสาร์ อ๋อได้เลย สักครู่นะคะ พอดีมานั่งเล่นค่ะวันนี้ว่างเข้ามาไซต์งานค่ะก็เลยไลฟ์ หลังนี้นะคะจะสูงอยู่ที่สองเมตรนะคะยกพื้นสูง ก็คือถ้าสนใจจะเห็นยังไงได้อย่างนั้นเลยค่ะวันนี้กำลัง ต่อท่อระบบท่อน้ำทิ้งนะคะของห้องน้ำไปลงบ่อเกิดตรงนู้น บันไดก็ไม่ได้ยิงตรงนะคะ มีพักหนึ่งรอบ นี่ค่ะอันนี้จะเก็บงานเก็บรายละเอียดนี้จะเป็นหนึ่งห้องน้ำนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนจะตีฝ้าเรียบไปกับจั่วเลยค่ะ เป็นหลังเล็กๆค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำขนาดสองเมตรคูณเมตรห้าค่ะ แล้วก็มีม้านั่งให้ด้วย ระเบียงกว้างๆไปเลยค่ะ เดี๋ยว อ่า ตรงนี้อยู่แถว @ศรีราชาอยู่แถวนาพร้าวค่ะ แต่รับสร้างหน้างานเหมือนกันนะคะ ที่ต่างจังหวัดก็ไปนะคะ ไม้นี่จะใช้เป็นไม้หน้าหน้าแปดเลยนะคะ หน้าใหญ่เลย บ้านจะดูคลาสสิกขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ประตูก็จะเป็นลายลูกฟักอะค่ะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ลายโมเดิร์นลายตารางเงี้ยค่ะ แต่เรื่องจะทำคลิปสรุปเป็นคอนเทนต์อีกทีนึงค่ะ น่าจะพรุ่งนี้น่าจะลง วันนี้ก็เก็บงานเก็บฉาบโป๊อีกนิดหน่อยค่ะ ตามรอย ตรงนี้จะเป็นตู้คัทเอาท์นะคะ ตู้คอน sumer ติดให้พร้อมเลยค่ะ หน้างานลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ หลังนี้จะเริ่มต้นก็คือราคา cover ทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่สี่แสนถ้วนค่ะ ต้องดูว่าหน้างานลูกค้าอยู่ที่ไหนด้วย แต่ถ้าอยู่ภาคตะวันออกก็คือราคานี้เลยค่ะ คือจบ งานรากฐานทำให้หมดระบบสุขาภิบาลไม่ต้องไปบวกเพิ่มบวกเพิ่มนะคะ ก็คือราคานี้ cover เลย จบเลยลูกค้ายืนรออย่างเดียวค่ะ อ๋อ โอเคได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดระยะเวลานานค่ะ นานไปเรื่อยๆ วัสดุขึ้นนิดหนึ่งก็อาจจะต้องขึ้นตามนะคะ นี่ต้องพูดไว้ก่อนเลย ตอนนี้กำลังลงทำท่อน้ำทิ้งค่ะ จากตัวบ้านลงไปถังแซดค่ะ พอดีลูกค้าเขามีบ่อ เอ่อ ถังแซดให้อยู่แล้ว โอเค อืม